You push me for the last time, let's scream until there's nothing left. So sick of playing, I don't want this anymore. The thought of you's so fucking fun.
สวัสดีกันนะครับ ก็สวัสดีชาวเกมเมอร์และชาวคนธรรมดาทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเอ้ยไม่ใช่สิสอนวิธีการอะไรไม่ใช่ก็วันนี้ก็จะมาสอนมารีวิว mod นะครับ mod นี้ก็ชื่อว่า mod รองเท้าวิเศษนั่นเองครับผมตั้งชื่อเองครับ ก็วันนี้ชื่อว่ารองเท้า mod รองเท้าวิเศษนะครับ ก็ mod รองเท้าวิเศษนี่สบายครับนี่คือ mod น้ำรองเท้าน้ำครับจะทำให้ เรากลายเป็นผู้ใช้น้ำอย่างถูกต้องถูกกฎวิธีนะครับ โอ้โหครับโอ้โหน้ำโอ้โหสุดยอดครับรองเท้าน้ำ ก็นี่คือ mod น้ำของคนธรรมดาทุกคนนะครับ โอ้ยที่เป็นอะไรที่ติดขัดมากเลยครับ โอ้ mod นี้ช่างเป็นหน้า mod ที่น่ากลัวนะครับ ต่อไปครับ รองเท้าต่อไปครับ นั่นก็คือรองเท้า ไฟนั่นเองนะครับโอ้โห ไม่อยากเชื่อเลยว่านี่คือรองเท้าไฟนะ เหี้ยไฟลุกไฟช่วยด้วยลุกไฟ โอ้ไฟอะไรวะไฟช่วยฉันด้วยไอคือรองเท้าไฟครับนี่รองเท้าน้ำนี่คือรองเท้าลาวานั่นเองนะครับ นี่ครับคือรองเท้าลาวาล้วนๆนั่นเองนะครับโอ้โหโหครับเนี่ยรองเท้าหลังเนี้ย ต่อไปครับไม่ใช่ รองเท้านี้ก็คือรองเท้าลาวาใช่ไหมครับต่อไปครับนี่คือรองเท้าตีน ว้า ลาวานี่คือครับไอศครีมนะครับไม่ใช่ สกีนะครับหรือ snow golem ไม่ใช่ครับ snow ครับเป็นถึงน้ำแข็งนะครับหรือเปล่านะ ต่อไปครับนี่คือรองเท้า นี่ครับโอ้โหถ้าเป็นรองเท้าที่มีความสามารถมากครับโอ้โหดูสิครับอุ้ยจงออกมา ของก็จะเพิ่มมาให้เราด้วยนะครับสุดยอดไหมครับ โอ้รองเท้านี้สุดยอดมากที่สุดเลยครับนี่ครับรองเท้านี้เยี่ยมครับ ให้คะแนน 5,000 ครับ นี่คือรองเท้าสุดท้ายคือรองเท้า TNT นะครับ TNT ตกลงมาใส่เรานะครับเห็นไหมครับเนี่ย TNT ไหมครับเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหม TNT นะครับไม่ตกอ่ะตกไหม ไม่ตกครับไม่ตกต่อไปครับก็ไปดูวิธีการลงกันเลย TNT ตกมาละ ก็คุณก็เข้าแฟ้มของที่เรา เดี๋ยวนะ โอ้ยยากมากเลยเนี่ย ก็นี้ผมก็ตั้งชื่อหมดไว้แล้วนะครับ ว่ารองเท้าพิเศษนะครับ ผมตั้งชื่อหมดนะครับ ให้คุณแตกไฟนะครับ แตกอย่างนี้นะครับ แตกกดตรงนี้ครับ แล้วก็ให้กดตรงซ้ำรูปอะ3.3 จุดนะครับ แล้วก็แตกไฟไปที่นะครับ แล้วก็ตกลงนะครับ นี่ผมแตกแล้วไง เขียนทับไปหมดครับ เขียนทับไปครับ ครับนำใช้ทั้งหมดนะครับ เห็นครับแล้วครับมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ มันก็จะมาอย่างนี้ แล้วปกติมันจะไม่มีตรงบูทตรงนี้ใช่ไหมครับ แต่มันจะมีตรงนี้อยู่ครับ ก็ใส่บูทไปเลยนะครับนี่ครับบูทครับ บูทแล้วก็แตกไฟไปที่เหมือนเดิมนะครับ ก็บูทแตกไฟไปที่แล้วก็จะได้แล้วครับ อย่างนี้ครับ แล้ววิธีลงนะครับ ง่ายๆครับ ไปเข้าไป BlockLauncher เลยนะครับ เข้าไป BlockLauncher นะครับ เข้า BlockLauncher เลยครับรีบๆครับ เดี๋ยวมันช้ามาก เข้า BlockLauncher เลยนะครับง่ายๆครับ เข้า BlockLauncher เลยนะครับ แหลกนะเนี่ย เข้า BlockLauncher เลยนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวนะ เข้า BlockLauncher เลยนะครับ แล้วก็กดเข้าไปตรงนี้ครับมันจะมีสี่อันใช่ไหมให้คุณกดอันที่สี่เลยนะครับ อันสุดท้ายเลย ให้คุณเข้าไป texture pack นะครับ และให้คุณกดตรงนี้ออกก่อนนะครับ โอ้ย นี่ออกครับ แล้วก็ speed เอ้ยไม่ใช่ครับต้องเร็ว ความเร็วครับ ต้องรีบครับ แล้วก็เข้า mod Minecraft นะครับ ที่ผมลงครับ mod PE เพราะว่า แล้วก็ใส่ครับเนี่ยมันจะมีแบบนี้เห็นไหมครับ มันจะมีบูทหลายอย่างมากครับ นี่ครับ ให้คุณเอาบูทอย่างเดียวนะครับ อย่าเอาอย่างอื่นนะครับ แค่นี้นะครับ ต่อไปครับลงมาครับปกติมันจะไม่มีนี่ใช่ไหมครับ เนี่ย มันจะออกไปครับ ให้คุณกดอย่างนี้ครับ มาไปครับ PE ครับพิเศษครับ แล้วมันก็จะมีนี่ของผมนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีครับ เห็นไหมมันก็จะเป็นของคนยังไม่นะครับสำหรับคนที่เข้าไม่ได้นะครับ ให้คุณกดตรงนี้ครับ Nether List แล้วก็กด Restart App นะครับ ก็ จบคลิปนะคะ แบบนี้นะครับ ก็รอนะครับ ช้าครับ ช้า มันรอ restart นะ ครับ ให้คุณรับต่อไปคุณก็ติดตั้งเลยนะครับ ก็ง่ายครับ ให้คุณมาอย่างนี้ ก็ mod Minecraft PE นะครับ แล้วก็กดเนี่ยครับแล้วคุณก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมแล้วคุณก็กดอย่างนี้ คุณก็ได้นะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อให้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อไปบายบี